ได้ผมgaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK หาตัวรับจูเลียสกันนะครับพร้อมทั้งแจกไฟล์มูมูไป AFK กันยาวๆได้เลยนะครับถ้าอยากรู้แล้วว่า AFK ยังไงนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวอะไร AFK บ้างแล้วก็แจกไฟล์ไหนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องgaz0k เราไปดูกันเลยนะครับหากคุณเป็นคนที่กำลังเล่นเกม Roblox ที่ต้อง AFK นานๆแล้วไม่มีเวลาฟาร์มผมขอแนะนำ UG Phone นะครับแอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่สามารถเปิด AFK ฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะปิดเครื่องไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ก็ยังสามารถที่จะฟาร์มได้อย่างต่อเนื่อง ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ หากสนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ข้างใต้คลิป เพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อหรือแลกเวลาการใช้งานได้เช่นกันนะครับผม อยาก AFK ต้อง UG Phone เลยครับ โอเคนะครับผมอีกนิดนึงนะครับก่อนเริ่มคลิปแนะนำร้านชานมหวานเย็นนะครับสำหรับคนที่อยากจะ AFK map ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น anime vanguards anime reborn หรืออื่นๆในอนาคตนะครับผมรวมถึงมีบริการกด game pass ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map ยอดฮิตอย่าง anime vanguards anime reborn หรืออื่นๆที่สามารถ gift ได้เนี่ยทางร้านก็รับ gift หมดเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้ที่ร้านชานมหวานเย็นนะครับโอเคนะครับผมเรามาเริ่มเข้าเนื้อหาคลิปกันนะครับผมในคลิปนี้ก็คือจะมาสอนวิธีการ AFK นะครับผมหาจูเลียสนะครับซึ่งก่อนเราจะไป AFK นะครับผมต้องมาพูดก่อนนะครับผมว่าจูเลียสเนี่ยหายังไงนะครับซึ่งใน UPDATE 2นะครับผมเราอัปเดตล่าสุดนะครับผมก็จะมีเรื่องของเนื้อเรื่องใหม่เข้ามานะครับผม story ก็คือ Clover Kingdom นะครับเป็นอนิเมะเรื่อง Black Clover นะครับพอเราเคลียร์ Act ปกติเนี่ยครบทั้ง 6 แล้วนะครับผม Legend Stage มันก็จะเปิดขึ้นนะครับแล้วก็พอเราเคลียร์Legend Stage Act 1 2 เสร็จแล้วเนี่ยพอ Act 3 นะครับผมมันก็สามารถจะหาตัวละครจูเลียสได้นะครับซึ่งอัตราการออกของตัวละครจูเลียสเนี่ยอยู่ที่ 0.75% นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะ AFK ก็ต้องปลดstory ครบทั้ง 6 Act แล้วก็ลง Legend Stage ครบทั้ง 2 Act ก่อนแล้วก็ค่อยมาลง Legend Stage Act 3 มันเองนะครับซึ่งการ AFK หรือว่าการที่เราจะไปแบบว่าปล่อยฟาร์มจูเลียสเนี่ยต้องมีตัวอะไรบ้างนะครับซึ่งแนะนำเลยนะครับผมก็คือเป็นตัว Mystic นะครับผมที่มี damage เป็น AOE ในช่วงท้ายเกมหรือว่าอัปเกรดหลังๆนะครับยกตัวอย่างเช่นหนวดขาวก็ได้นะครับหนวดขาวเป็นตัวละครที่ AFK ได้ค่อนข้างดีมากนะครับเพราะว่ามันตี Full AOE เนี่ยตอนช่วงประมาณอัปเกรด6เองนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีนะครับผมก็ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น โบลี่ก็ได้นะโบลี่ก็โอเคอยู่นะครับหรือจะเป็น Mythic ตัวไหนก็ได้เลยนะครับผมที่วางพื้นได้นะครับเพราะว่าในไฟล์ macro ที่แจกไปน่าจะเป็นตัวละครวางพื้นนะครับขอแค่มันเป็น Mythic แล้วก็ EVO แล้วก็มีเวลสักประมาณ 50 ก็สามารถ AFK ได้ทุกตัวแล้วนะครับหรือว่าถ้าใครจะดูหลักการ AFK แล้วไปอัดเองเนี่ยก็สามารถใช้เป็นตัววาง A ได้นะครับอันนี้คือแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัว stun นะครับตัว stun เนี่ยก็จะมี 2 ตัวที่แนะนำนะครับผมนั่นก็คือลูเคียนะครับผมเป็น stun 3 วินะครับถ้าใครไม่มีลูเคียก็ใช้เป็นหนวดดำตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็อีก 2 ตัวจะเป็นตัวเงินก็คือบูมาแล้วก็ Speed Wagon นะครับผมแค่นี้เลยนะครับทั้งหมด 4 ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่า Emulator แล้วก็หลักการ AFK กันเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็คือมาอยู่กันหน้า Emulator ของผมนะครับซึ่งการตั้งค่า Emulator นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเลยก็เหมือนทั่วๆไปที่เคยแจ้งไว้ในคลิป AFK ต่างๆนะครับผมนั่นก็คือเรื่อง Display หรือว่า Resolution หรือว่าขนาดหน้าจอนะครับก็ตั้งเป็น 960 นะครับผมแล้วก็High เนี่ยเป็น 540 แล้วก็ DPI เนี่ยเป็น 160 นะครับแค่นี้เลยนะครับผมส่วนอื่นก็ตั้งตามสเปคหรือว่าที่มันแนะนำในเครื่องเราได้เลยนะครับขอแค่ตั้งขนาดหน้าจอหรือความละเอียดหน้าจอเนี่ยให้ตรงกับผมก็พอนะครับผมหากเอาไฟล์ไปลงนะครับแค่นี้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับโอเคนะครับผมพอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมสิ่งที่ต้องตั้งเพิ่มเติมก็คือตรงตั้งค่าภายในเกมนะครับก็ตรง Wave Script เนี่ยก็เปิดเป็น on ไว้นะครับผมแล้วก็แนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือไอ้ตรง Low GFX เนี่ยแนะนำว่าปิดไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าใน map เนี่ยมันอาจจะต้องแบบว่าไปหาจุดยืนถ้าเราเปิดเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นพื้นโล่นๆเตียนๆเป็นพื้นแบบภาพกากๆนะครับมันก็จะมองไม่เห็นจุดที่เรายืนนะเพราะงั้นเนี่ยก็ตรงนี้ให้ปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับผมพอเราแบบว่าเซตตัวอย่างครบแล้วก็ค่อยเปิดก็ได้นะแล้วที่เหลือพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม Unit Effect นะครับผมเอฟเฟกต์ต่างๆนานาก็ off ให้หมดเลยนะครับผมหรือว่าจะตั้งตามผมเลยก็ได้นะ โอเคแค่นี้นะครับผมที่เหลือก็เข้าดันไปเลยนะครับโอเคนะครับพอเราเข้าดันมาแล้วนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดเริ่มไปเลยนะครับผมให้แบบว่ามันไหลให้บ้านพังก่อนนะครับผมแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็ปิด Leaderboard ไปนะครับแล้วก็เปิดหน้าจัดการตัวละครมานะครับแล้วก็ให้เรานะครับผมเดินไปตรงจุดนี้นะครับผมนี่เป็นจุดตรงนี้นะจุดประมาณกลางแบบตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินให้ตัวละครแล้วเนี่ยทับตรงพื้นที่มันเป็นตัวบวกนะครับผมเป็นแบบว่ารอยเชื่อมกระเบื้องพอดีตรงนี้นะครับแล้วก็หันหน้าจอลงให้สุดนะครับผมโดยการซูมเนี่ยไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะครับผมให้มันเป็นซูมพื้นฐานของเกมนะครับ พอเราตั้งตรงนี้เสร็จนะครับผมให้เราเนี่ยกดหน้าจอลงนะครับผมให้สุดให้แถบข้างล่างตัวละครเนี่ยขนานกับเส้นนี้นะครับผมนี่เส้นเดินมอนที่เมาส์ผมกำลังจออยู่นะครับ แค่นี้นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอให้มอนเนี่ยชนบ้านแตกนะครับผมแล้วก็เริ่ม run macro ให้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้จริงแล้วก็นำไปใช้งานกันได้นะครับ โอเคนะครับผมหากคนที่อยากจะ Import หรือว่านำไฟล์ไปนะครับก็กดตรงข้างบนนะครับผมที่เป็นลูกศรลงมาตรงนี้1ครั้งนะครับแล้วก็เลือก Operation Recorder ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครจะเอาไฟล์มาลงเนี่ยก็แนะนำกด Import ตรงนี้แล้วก็เลือกไฟล์มาลงได้เลยนะครับส่วนใครที่อัดเองหรือว่านำไฟล์มาลงแล้วนะครับผมก็กดตรงตั้งค่านะครับผมแล้วก็กดติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็น Infinity Loop นะครับผมมันจะได้รันไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็กด Save Setting นะครับแล้วก็รอบ้านพังนะครับผมแล้วก็ทำการกด Play ตรงนี้ได้เลยปุ่ม ฟ้าๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอบ้านพังสักครู่โอเคบ้านพังแล้วนะครับก็กดปุ่ม Play ได้เลยนะครับแค่นี้นะครับผมมันก็จะรันไปเรียบร้อยของมันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการวางตัว ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลักการก่อนละกันนะครับผมก็คือพอเริ่ม wave แรกเนี่ยมันก็ทำการวางตัวเงินก่อนนะครับผมก็คือบูมาทั้ง3ตัวนะครับแนะนำว่าถ้าใครไปอัดเองแนะนำว่าค่อยใช้เงินนะครับตอน wave เนี่ยขึ้น wave ใหม่นะครับผมยกตัวอย่างเช่นขึ้น wave 2ขึ้น wave 3ขึ้น wave 4อะไรเนี่ยค่อยใช้เงินนะครับในการวางตัวนะครับ พอขึ้น wave 2ก็วางบูมาตัวที่2นะครับพอขึ้น wave 3ก็วางบูมาตัว3นะครับผม เรียบร้อยนะครับ พอ wave 4เนี่ยเราจะวางตัว Speed Wagon นะครับไว้ใกล้ตัวที่เราเนี่ยต้องการอัพนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวที่เราจะต้องการอัพก็คือเป็นตัว damage หลักก็คือหนวดขาวใช่ไหมครับผมก็จะวางไอ้ Speed Wagon เนี่ยไว้ประมาณโซน ใกล้ๆกับหนวดขาวนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนผมวางหนวดขาวนะครับผมจะวางใกล้ Speed Wagon เพราะว่า Speed Wagon เนี่ยมันมี passive นั่นก็คือตัวที่อยู่ในระยะของมันเนี่ยจะทำการลดราคาอัปเกรดนะครับผม พอ wave 5ผมก็วางหนวดขาวนะครับผมนี่ใกล้กับ Speed Wagon นะครับ แล้วก็วางหนวดขาวนะครับผมให้ครบ3ตัวนะครับ โอเคนะครับผมพอวางหนวดขาวครบ3ตัวแล้วนะครับต่อมาผมก็จะมาวางตัว stun หรือว่าลูเคียนะครับ ก็วางทั้งหมดเนี่ย3ตัวเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับพอผมวางลูเคียครบทั้ง3ตัวแล้วนะครับผมจะมาตั้งไอ auto ข้างบนเนี่ยให้เป็นเลข3สำหรับตัวเงินนะครับเพราะว่าให้แบบว่าพอเรามีเงินเนี่ยมาโฟกัส ความจำเป็นเนี่ยเลข3ก่อนนะครับผมพอเลข3เต็มหรือว่าตัวเงินอัพเต็มหมดแล้วเนี่ยก็ให้ไป อัพเลข4ต่อนะครับเพราะว่าตัวเลขตรงขวาบนเนี่ยมันเป็นเลขความสำคัญนะครับคือให้อะไรสำคัญนะครับผมยิ่งเลขน้อยยิ่งสำคัญในที่นี้ก็คือตัวเงินเนี่ยสำคัญผมก็จะปรับเป็นเลข3ไว้ก็คือถ้ามีเงินเนี่ยไปลงตัวเงินก่อนนะครับแต่ถ้าตัวเงินเวลตันหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมาดูเลขถัดไปก็คือเลข4นะครับนั่นก็คือหนวดขาวนะครับเอาง่ายๆก็คือให้อัปเกรดตัวเงินให้เสร็จก่อนนะครับผมแล้วก็มาอัพตัว damage ประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับผมก็ปล่อย AFK ไปได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วนะครับผมจนกว่าเน็ตเราจะหลุดหรือว่าจนกว่าเกมจะ shutdown นะครับผมหรือว่าจนกว่า Emulator มัน crash ไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่นำไฟล์ไปลงนะครับอ่านการตั้งค่าอ่านสิ่งต่างๆที่ผมเขียนไว้ใน Discord นะครับผมให้ครบก่อนนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเอาไฟล์ไปลงนะครับผมซึ่งผมก็แจกไฟล์ใน Discord gaz0k นะครับก็เข้ามาโหลดกันได้ที่ห้องเกมเลยนะครับพอเข้ามาแล้วก็กดยศก็กดอีโมจิยืนยันตัวตนก่อนนะครับเพื่อรับยศสมาชิกนะครับผมแล้วก็จะมีห้องเกมขึ้นมานะครับพอเรากดไปห้องเกมก็จะมี macro หรือว่าไฟล์ต่างๆนะครับสำหรับเกม Anime Vanguard เกม Anime Reborn นะครับที่ผมทำแจกให้ทุกคนนะครับก็สามารถนำไปลงกันได้เลยนะครับผมขอแค่อ่านรายละเอียดให้ครบแค่นั้นก็พอนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าได้ประโยชน์หรือว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย